ลดไปแสนนึงเอาไปเลย539เตรียมปิดเต็นท์เจ๊งเตรียมตกงานเลยพวกมึงอะ <laughs> ตลก <laughs> สนุกสนานเห็นกูขาดทุนแล้วสนุกสนาน พอรีวิวรถขายขาดทุนนี่แป๊บเดียวมาซื้อเหมือน6ล้อที่ผมรีวิวไปว่าลดให้แสนนึงเป็นไงจองมาเป็นพึบ <laughs> ซื้อสดซื้อสดทั้งนั้นจากเท่าไหร่999เหลือ899หายไปแสนนึงโอ้คนเขาชอบอย่างนี้เหรอต้องลดอย่างนี้เลยเหรอเอา อีกคันหนึ่งได้ไหมนี่ถ้าชอบอย่างนี้เอาจะจัดให้คันหนึ่งCX5 คันนี้มันจอดนานเลยรถจอดได้ประมาณตอนนี้ยิ่งจอดได้ประมาณ5 เดือนแล้วมั้งคันนี้จอดนานมากจอดจนไหนไปราคาดูสิ639,000มันต้องลดเป็นแสนใช่ไหมเขาถึงจะชอบ
ใช่ครับ
โอ้โห
อย่างต่ำคือแสนนะครับ
อ๋อโอ้แล้วดูรถสวยๆอ่ะเอารถปี61นะ639,000วิ่ง200,000พอดีประมาณ200,000พอดีแต่ดูสภาพรถดิสวยๆเลยผ่านนี้ด้วยนะ รถโดนใจตรวจสภาพรถโดนใจได้โครงสร้าง5ดาวภายนอก5ดาวภายใน5ดาวเครื่องยนต์5ดาวตรวจสภาพของรถโดนใจแล้วนะถ้ามีใบนี้แสดงว่ารถสภาพดีแน่นอนถ้าจะตรวจแล้วอันนี้คือตรวจผ่านก็คือการันตีได้เลยคือซื้อที่ไหนก็ได้ถ้าที่ไหนมีได้ตรวจตรงเนี้ยคุณเชื่อมั่นได้เลยไม่จำเป็นต้องซื้อกับผมซื้อที่อื่นก็ได้ถ้ามีการได้ตรวจสภาพรถของรถโดนใจแล้วซื้อได้เลยถือว่าคันนั้นสภาพดีโอเคเลยเอาดูสุดแล้วจะให้รถไม่ได้แสนนึง
จัดเลยครับเตีย
อยากได้คลิปเหรอ
อยากได้คลิป
<laughs> ไม่โอ้
ช่วงนี้
แล้วตอนไหนจะได้เหรียญคืนแสนนึงอ่ะ
ไม่ค่อยวิ่งครับ ช่วงนี้คลิปไม่ค่อยวิ่งครับ
โอ้โห ดูรถก่อนเอาโอ้ยรถแสนนึงเลยเหรอ เอาถ้าขอมาเอาไปเลย539ลดไปแสนนึงใครบอกให้มันจอดนานCX5 ดูรถโคตรหรูเลยได้ตัวท็อปด้วยนะ 2.0 SP นี่ใบราคาจริงนะใบราคานี่ก็ยังเป็น639เห็นไหมไม่ได้โกหกนะเหลือ539เอาไปเลย พอลดทีละหมื่นสองหมื่นคนดูน้อยใช่ไหมเราต้องลดที่เป็นแสนอย่างงี้ใช่ไหมมันไม่ได้ลดอย่างนี้ทุกคันนะบอกไปเลยเฉพาะบางคันโปรโมชั่นเท่านั้นมันลดอย่างนี้ทุกคันเตรียมปิดเต็นท์เตรียมตกงาน <laughs> เจ๊งเตรียมตกงานเลยพวกมึงอะ <laughs> ตลก <laughs> สนุกสนานเห็นกูขาดทุนแล้วสนุกสนาน <laughs> ดูห้องเครื่องแต่คันนี้ผมได้ไอ้ไขฝากระโปรงมาหน่อยนึงคือทำสีฝากระโปรงแต่ไม่โดนโครงสร้างหลักไม่โดนเลยโอเคหมดเลยนะ สวยมีทำสีฝากระโปรงชิ้นหนึ่งนะ ไม่งั้นอ่ะตัวรถโดนใจไม่ผ่านได้5ดาวหรอกโอเคไหมถ้าอยากให้ผมขาดทุนก็รีบเข้ามาซื้อแล้วกันเดี๋ยวถ้าเช้านี้อย่าไปลดอีกนะ <laughs> บอกแล้วห้ามต่อแล้วได้ราคานี่ห้ามต่อมันรถ6ล้อเราลดไปแสนนึงแล้วใช่ไหมยังมีคนต่อแล้วอีกไอ้คนไม่ต่อก็รอจองคิวเต็มเลยตอนนี้ติดอยู่อีกกี่คิวมันจบไปแล้วแหละก็คือรอแค่เจ้าแรกเท่านั้นที่เขาอยู่ไกลเขามัดจำมา30,000ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมาจำ 30,000
มัดจำไว้ 30,000ก็เลยต้องรอเจ้าให้เกียรติหรือให้เจ้าแรกก่อนเจ้าต่อไปนะคือเขาจะจ่ายเงินเลยวันนั้นเลยใช่ไหมตอนแรกอะ
ใช่ครับ
แล้วโอ้ไม่ได้คือมันติดจองเขามาช้าไปนิดนึงโอเคครับสนใจทักเข้ามาได้ที่เต็นท์มังกรครับสวัสดีครับ